แล้วก็มาอยู่กันที่พระราชวังชางด็อกกุงแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของท้องพระโรงค่ะ สวยงาม เป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ เป็นพื้นที่ที่ไว้ใช้สำหรับ เวลามีเรื่องร้องทุกข์หรือมี กิจกรรมมีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับในพระราชวังอะนะคะ ก็จะมีการเหมือนนัดประชุมรวม อะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก แล้วก็ จริงๆมันมินิมอลนะ มันเปรียบเทียบกับอย่างถ้าจะเป็นของจีนก็จะแบบ เต็มไปด้วย prop ไหม เสือสิงห์ มังกรสีแดง ผู้ห้อยระโยงอย่างเงี้ยแต่ว่าของเกาหลีเขาก็จะเรียบเรียบ เรียบเรียบนะคะ ตรงเนี้ยก็จะมีแค่เสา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 หลังคาจบไม่ได้มี prop อะไรเยอะ ค่อนข้างสวยแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยตอนเช้าจริงๆแล้ว ฝนตกนะคะ แล้วตอนนี้ก็เลยหนาว ลมแรงมากเพราะพายุเข้าพอดีค่ะ